ท่านผู้อ่านทั้งหลายหรือท่านผู้ฟังวันนี้จะมาคุยกันเรื่องนางเทพิดาดอกบวดอกบวขมคือสาธกีเทพธิดาสำหรับสาธกีเทพิดาเรื่องราวมาอย่างนี้ไอสมัยมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่ เวลานั้นตาโกวสาวกขององค์สมเด็จพระบรมกครูที่เป็นพระอาหารต์นิพพานพระเจ้าจี่ได้สั่งให้ทำเป็นสถูปคือเป็นเจดีย์น้อยๆแล้วก็ดูฝังไว้ที่นั่นก็อยู่ใ,ใกล้ๆกับบ้านหญิงคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อตามบาลีนะแต่ชื่อของเธอคงมี หญิงคนนี้เป็นคนจนมากตอนเช้าก็ไปตัดฟืนในป่าตัดฟืนได้ไม่มากพอแบกมาถึงบ้านได้ตอนเย็นก็กลับบ้านอาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวเสร็จนำฟืนไปขายก็คำ่ำแต่ว่าเจตนาของเธอดีเธออยากจะทำบุญทำกุศลอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอาศัยความจนบังคับ ความไม่ว่างบางครับไม่สามารถจะไปทําบุญได้อย่างนี้สมัยนี้เป็นปัจจุบันอาจจะมีมากเหมือนกันเห็นเขาทําบุญก็มีความชื่นใจอย่าจะไปทําบุญตัวเองก็จนตอนเช้ากินข้าวแล้วต้องไปตัดฟืนพอข้าวไปกินด้วยตอนเย็นก็ตัดฟืนเสร็จก็กลับแต่ฟืนกลับ เย็นจากนั้นหน่อยก็นาฟืนไปขายมันก็พอกินไปวันวันหนึ่งจะเหลือบ้างก็เล็กน้อยอาศัยที่เป็นคนจนคงกินกับข้าวไม่มากจะมากก็คือข้าวจะขยักขัตังไว้มาวันหนึ่งเธอไปตัดฟืนเห็นดาวบวขมบานจ้ามีสีเหลืองค้าจีวรพระ ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาในใจว่าดอกบอวคุมนี้มีสีคล้ายยีวอนพระเมื่อเวลาเรากลับเราจะนำดอกบุวคุมนี้ไปบูชาเจดีที่เขาบรรจุก็ดูพาาระาอัหตาพอตอนเย็นตัดฟืนเสร็จเธอเผ่านมาก็ตัดอดอกบุวคุมนี้มาพอดีเธอมาบ้านด้วย เมื่อกลับบ้านขายฟืนเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จก,กินข้าวกินปลาเสร็จจึงต,ตั้งใจว่าวันนี้ทั้งชีวิตเราเกิดมาเราไม่เคยทำบุญสมัยนี้เป็นสมัยที่พระพุทธเจ้ามีพระวัติแล้วในโลกมีพระอารหันต์มากชาวบ้านเขาฟังเทศกันเขาไปทำบุญกันเรามันจนไม่สามารถจะทำได้ แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ทำเราจะนำดอกโบขมนี้ไปบูชากระดูกว่าอารหรันเมื่อคิดแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยตามเท่าที่เพิง่งมีถือดอกโบขมไปถึงาถึงรั้วบ้านปากปากรัก้วบ้านก็เป็นการมาเอิญอย่างยิ่งเวลานั้นานางยักษิณีแปลงเป็นับแม่รูกอ่อน ผิดเธอถึงเธอถึงกับความตายแต่ว่าถ้าญาติโยมน้งหลายยะถามว่าเพราะอะไรนางยักษินจีจึงผิดเ็ขอตอบว่าไม่ทราบเหมือนกันทางบาลีไม่ได้บอกเพราะเป็นการจองเวรจองกรรมกรรมาถ,าถ้าท่ไหนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันเธอตายทั้งทังในจิตคิดจะไบูชากระดูกพระอาหารหัน ก็ถือว่าเป็นสังขารนุสติกรรมฐานตอนนี้ญาติโยมของแลตั้งใจดีนะพอได้คิดตามด้วยว่าเธอว่าตั้งใจจะไปบูชากระดูกพระอรหันต์เวลาเน่นกกำลังเดินไปนางยักษ์เสนีแปลงเป็นวัวแม่รูอ่อนผิดจะถึงความตายเธอตายพร้อมๆกับจิตกำลังจะคิดว่าจะไปบูชากระดูกพระอรหรันต์ บุญเล็กน้อยเท่านี้เท่านั้นบรรดาท่านพุทธวิสัตทุกท่านเป็นปัจจัยเคยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเ,เ,เป็นนางฟ้ามีนิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารทุกอย่างเครื่องประดับของเธออดีวิมายอดีสีหลืองหมดทั้งหมดเป็นชีทองสวยสดงดงามมากเธอมีความสุข เมื่อนึกถึงความมีอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นภาพที่เป็นมนุษย์ว่าเราเป็นคนจนเราไม่สามารถจะทําบุญได้พระพุทธเจ้าก็มีเราฟังเทศน์ไม่ได้พระหลาก็มีเราฟังเทศน์ก็ไม่ได้ใส่บาตรก็ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจะใส่ใจมันอยากจะทําบุญนี่ว่ากัถึงใจนะนี่เจตนาขเขาดีเขาก็ตั้งใจคิดว่ามันจะเป็นจะทําบุญ ตั้งใจเป็นมนุษย์เสมอต่อมามื่อพบดาวบกผมก็ตั้งใจว่าจะจะบูชาเจดีย์ที่เขาฝังก็ดูกพระเจ้าเพราะภาสาวกไว้เมือเอิญนางยักษีนีขิดตายเป็นมัวไม่ร่อนเธอก็คิดว่าเออชีวิตมนุษย์มันมีความลำบากยากแค่อย่างนี้เวลานี้เราเป็นนางฟ้า มองดูวิมานก็สวยสดงงามมีสีเหลืองอามตัวเครื่องประดับกายก็สวยสดงามมีสีเหลืองอารามมากก็คิดในใจว่าตายจากความเป็นคนมันดีกว่าเวลานี้เราเป็นนางฟ้าความหิวก็ไม่มีอิ่มทั้งวันไม่ต้องกินความร้อนเกินไปก็ไม่มีเย็นเกินไปก็มีมันมีแต่ความสุข กิจการงานที่จะต้องทำอย่างตัดฝืนก็ไม่มีไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างมี่มันทั้งหมดก็สะอาดไม่มีฝุ่นละอองดูรอบขอบชิดของิมันก็ดีนางฟ้าที่เป็นบริวาลตั้งพันคนก็คอยเอาอกเอาใจแต้งานที่จะใช้นางฟ้ามันก็หายากเพางานไม่ไม่่ไม่เหมือนมนุษย์ ตรงความว่าเธอมีความสุขความเพิยนนรทนนิพพิพัสมบัติคืนวันนั้นบังเอิญพระโมคคัลลานความจริงพระโมคคัลลานี่ตามประวัติของท่านเวลาเจริญกรรมาฐานพระจิตเป็นศขก็ไปเที่ยวสวรรค์บ้างไปเที่ยวนรกบ้างไวอวเจอคนนั่นเจอคนนี้เธาเคเจอเทวดานางฟ้าที่เกิดใหม่ก็ถามว่ามาจากไหนเธอเคยทำบุญอะไรไว้อย่างนี้เป็นต้น พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรญาติพี่น้องชื่ออะไรเรืวว่าคนที่รู้จักเธอยังมีชีวิตไหมเธาก็ตอบว่ามีท่านก็จะนำเอาบุญกุศลนี้ก็ทําแล้วไปเกิเดไปเทวดาเกิเด,กดกนางฟ้าเป็นต้นมาบอกขญาติให้ญาติมีความดีใจญาติจะมีความอิมใจว่าญาติของเรามีความสุขถ้าญาติของใครตกนรกเขาทำอะไรก็นนาม,มาบอกเช่นเดียวกัน เป็นการเทศตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงเพื่อจะบ้านมีความเข้าใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโมคคัลลานี่เป็นพระที่มีความสำคัญมีกำลังใหญ่ของพระพุทธเจ้าหมายความว่าคนที่อยู่ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาจากพระโมคคัลลามากถ้าท่านที่บอกเขาอย่างนั้น คืนวันนั้นพระโมคคัลลาหลังจากทำสมาธิพอสมควรก็ใช้กำลังวิปัสสนาญาณพอสมควรพระอาหารหันต์ไม่ต้องทำอะไรมากเพราะจิตบรนทรงโตอยู่แล้วก็คิดว่าเป็นเวลานี้เราจะไปไหนก่อนความรู้สึกก็บอกว่าควรจะไปสวรรค์ก่อนก,ก็ขึ้นไปบนสวรรค์ไปเที่ยวดูร,บรอบๆของสวรรค์ ถ้าถามว่าสวรรค์ไม่กว้างาเราไม่แคบแต่ว,ว่ากว้างมากแต่สายความมิทิมันไปเร็วมากประเดี๋ยวก็ถึงโน่นประเดี๋ยวก็ถึงนี่ก็พอดีไปเจอวิมานหลังใหม่มีสีเหลืองอันลามเป็นทองคำความจริงวิมานเป็นทองคำนะแต่มีเครื่องประดับทั้งหมดเป็นสีเหลืองเป็นทองคำเหมือนกันงางฟ้าผู้เป็นเจ้าของก็มีความสวยสดงดงาม นี่เครื่องประดับเป็นทองคาเหมือนกันที่เหลืองอาะามหมดแก้วก่อนเหลืองเชื่อกนเหลืองผ้านองกนเหลืองเหลืองหมดเหลืองเข้ากับวิมานท่านก็สงสัยว่าเมื่อคืนที่แล้วมาเราก็มาที่ตรงนี้แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ว่างไม่มีวิมานแต่ว่าวันนี้มันมีวิมานเกิดขึ้น คงจะเป็นนางฟ้าที่มาเกิดใหม่จึงได้เข้าไปใกล้วิมานก็เราทำถึงถึงเจ้าของวิมานนางฟ้าผู้เป็นบริวารก็ไปแจ้งให้ศาสรกีเทพดาทราบศาสรกีเทพดาเอกมาสมทบก,การท่านตั้งใจจะไหว้พระมานานแล้วมันไม่ได้ไหวอาศัยที่เป็นมนุษย์ไหวหมื่กันจะไหว้ห่างๆเพราะเป็นคนจนไม่มีอะไรจะทําบุญ วันนี้ก็ดีใจได้ไหวพระใก,กล้เข้าไปใกล้ท่านกราบลงไปใกล้เท้าของโมคลาเมื่อเงยหน้าขึ้นมานั่งนั่งพระเพียกพนมมือท้าวโมคัลาก็ถามว่าพระกินิด,ดูก่อนนอ้องหญิงอาจะมาอยากจะทราบว่าเธอเพิ่งมาเกิดใหม่ใช่ไหมนางก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะท่านก็ถามว่า ที่มายของเธอก็เหลืองเป็นทองคําเครื่องประดับทั้งหมดที่เป็นแก้วก็ดีอะไรก็ตามมันก็เหลืองทั้งหมดเครื่องประดับกายก็เหลืองร่างกายของเธอก็สวยเมียสมีกายสว่างมากอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทําบุญอะไรไว้พาะรห์กีเทพดายยกมือขึ้นไหว้แล้วกราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ฉันเป็นคนจนเจ้าค่ะ เป็นคนหาเช่ากินค่มต้องตัดฟืนขายแล้วก็กินขายเขาได้แล้วได้เงินมาก็มาซื้ออาหารกินเช้าก็ต้องไปโอกาสที่ทําบุญทางกุศลก็เขาไม่มีเลยใจน่าอยากทําบุญอารมณ์เป็นกุศลแต่ถ้าว่ามันจนจนเกินกว่าคนอื่นที่เขาะเพึงจนที่นี้มาวันมาวานนี้ฉันไปตัดฟืน ก่อนที่ถึงตรงกองฟืนต้งเ้ยถึงป่าที่มีไม้เห็นดอกบบกขมดอกหนึ่งบานสวัยมีสีเหลืองค่ายิวันพระก็นึกในใจว่าดอกาบกขมนี่มีสีเหลืองค่ายิวันพระก็เกิดความเดิมใสตั้งใจคิดว่าดอกขมนี่ดอกบบกขมนี่สวยด้วยค่ายิวันพระด้วย ตอนเย็นถ้ากลับมาจะตัดไปบูชากระดูกพระสานที่เขาฝังไว้ใกล้บ้านที่ทำเป็นเจดีไว้เมื่อตั้งใจตอนนั้นก็ทําตามที่กล่าวมาแล้วไม่สุดก็ไม่ทันจะถึงถูกต้นยักษ์นีฝดผิดตายแต่เป็นเนวัวไมู่้้อ่อนผิดตายพระโมกขัลามาสทราบนั้นแล้วก็ยกมือสาทุให้สาธุการพอดีและดีและน้องหญิง เธอทําทความดีทั้งความดีถึงาแมา้ว่าจะเป็นผลเล็กน้อยก็ย่อมให้ผลขึ้นที่ว่ากฎของกรรมจะเป็นความดีก็ตามจะเป็นความชั่วก็ตามไม้จะเพียงเ,เล็กน้อยก็ตามที่ย่อมให้ผลเป,เ,ปเป็นปกติแล้วพระบกมลาก็กลับเธอก็อยู่เป็นสุขมาถึงเรื่องนี้บรรดาญาโยมพุทถบริษัทเวลามันยังมี ก็ขอคุยกันต่อไปว่าการทําบุญบรรดานานใดมันอยู่ที่ใจถ้าเจตนาของเราเป็นกุศลส,สมมติว่าบรรดานานพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตอนเช้าใส่บาตรแล้วเราทําบุญแล้วแต่ว่าก็คิดว่าหลังจากนี้วันพรุ่งนี้เราจะทำบุญด้วยอะไร เราจะหุงข้าวเราจะไม่แกงอะไรตั้งใจไว้เวลานี้มันก็เป็นบุญไว้กันเรียว่าบรรดาท่าสาธุชนทั้งหลายหนึ่งวันพระทําบุญหนึ่งครั้งเรียว่าสองวันพระทําบุญหนึ่งครั้งตามฐานะตามเวลาที่พ่งให้แร่ยว่าเมื่อตั้งใจจะทําบุญอาจารที่ตั้งใจอยู่เวลานั้นถือวจิตเป็นบุญ นั่นอย่างแต่ถ้าบังเอิญไปตายเวลานั้นเข้าอีกคนเข้าที่ท่านที่เป็นบ,บนพิภพคนก็ดูตัวอย่างสาธิกีเทพธิดาจะต้องอย่างน้อยไปสวรรค์เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้ากะว่าทานางสักโกสทานนงทานเป็นบันไดให้ไปเกิดบสนสวรรค์ <c oughs> ขอบรรดยญาโยมพุธบริษัททุกท่าน เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตจงเอาจิตคิดจะทำบุญไว้เสมอเขาว่าทำมาทำบุญในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เงินใช้ทองใช้ของเสมอไปอาการแรกเรานึกถึงความตายว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายไม่ไม่มันไม่อยู่ตลอดฟัง ไม่มีใครสามารถจะทรงร่างกายอยู่ได้ไม่เมื่อถึงกาลและสมัยเมื่อไรมันก็ตายเหมือนนั้นนึกถึงความตายแล้วเราก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่านับตัง้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่สร้างความชั่วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่ตายแล้วมันมีมมมตัวไปอยู่สองทางเคือบบยภูมิกับสวรรค์เป็นต้น ถ้าหากว่าเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วตายจากความเป็นคนก็ไปนรกจากนรกก็มาเป็นเปรตจะเปรตมาสุรกายจะสุรกายมาสาติฉันถ้ามาเป็นคนก็ยอาดีไม่ได้ถ้าเราคิดดีคิดเรืงบุญกุศลคิดยังไง คิดถึงบุญบุญส่วนคือหนึ่งคิดถึงความตายในเมืม่อเราจะต้องตายเราจะไม่ยำลงอบายภูมิเราจะเชื่อพระพุทธเจ้ายอมรับต้องถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงงพ่งยอมรับต้องถือพระธรรมเป็นที่พึ่งยอมรับต้องถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหลังจากนั้นแล้วก็ปฏิบัติตามโอวาทที่พระเจ้าให้ อปานาติปาตาเวรมณีเราจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ตชีวิตเราจะไม่ยอมฆ่าสัตว์เราจะไม่ยอมทรมานสัตว์คนที่แล้วให้มันแล้วกันไปไม่ทำนึกถึงมันมันฆ่าแล้วก็แล้วกันไปไม่รักทรัพย์แล้วก็ลกแล้วกัไปเลิกการเลิกคิดเลิกคิดถึงอารมณ์ชั่วที่ผ่านมาแล้วตั้งต้นไว้แต่เฉพาะความดี อาการที่สองเราจะไม่ลักทรัพย์จะไม่ขโมยทรัพย์จะไม่ยืดเแจ้งทรัพย์จะไม่คโกงทรัพย์ขงบุค้ใดนึก <c oughs> เห็นอกเห็นอกใจเห็นเห็นใจเราใจเขาเราหัวแหงทรัพย์ฉันใดเขาหัวแหงทรัพย์ชันนั้นอาการที่สามเราจะไม่ทำการมสุมิร้าจา์ ไม่ละเมิดความรักในสามีพัญญาและบทิดาของเขาคนที่มีสิทธิปกครองเขาย่อมหงเหนชั้นใดเรากับเขาก็มีสภาพเหมือนกันสามีพรรัญญาบทิดาของเราเราก็รักไม่ต้องการให้ใครมาละเมิดเขาก็ไม่ต้องการให้เราละเมิดเหมือนกันให้เมื่อเราไม่ละเมิดของเขาเขาก็ไม่ละเมิดของเรา ถ้าเราเขาจะละเมิดของเ,ขเราก็เช่ามันเราไม่ละเมิดของเข,เขาก็แล้วกันอดใจไว้อาการที่สามพูดตรงไปตรงมาถ้าทางนี้ดีแล้วก,ก็การพูดคนรจะเว้นทั้งสี่อย่างคือหนึ่งพูดจริงสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดส่อเสียแค่แต่เรากันถ้าสี่ไม่เพอ้เอเจ้อหลวไหลไร้ประโยชน์ พเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่พูดตามนั้นอย่างนี้เราพอในที่พอใจถ้าต่อไปเราจะไม่ดื่มสุราเมรัยพราะสุราเมรัยนี่เป็นเครื่องทายทาลายศักดิ์ศรีเราเคยมีศักดิ์ศรีดีมีเกียรติดีถ้าดื่มสุราเมรัยเข้า ไอ้สุรามีไรมันทำให้จิตเราเมาลืมตัวทำตนไม่นคนบ้าแล้วไม่เคยร้องเพลงแล้วก็ร้องได้ถ้าไม่เคยเสียงส่งเสียงอวยไวแล้วก็ทำเราก็ทำได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสุรามันเมาการดึงสุราอย่างเลียวจะทำลายสิ่งทั้งหมดกระงความว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าํำดี สองอยอมนับรัิพระธรรมสามอยอมนับรัติพระอาริยสงฆ์แล้วก็สี่มีสิห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดารจงพุทธบริษัทฟาดกีเทพดาสู้เราไม่ได้เธอมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ในนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารเราจะมีวิมนานแก้ว พระสวัสด์เขาถือว่าวิมานทองคํามาเป็นบุญเป็นเทวดาแล้านาวาที่มีบุญน้อยที่สุดวิมานทองคํานะแต่ว่าถ้ามีบุญมากคือไปวันนั้นต้องเป็นวิมานแก้วตาเลี้กลกามาแล้วทั้งหมดนี่มันเป็นวิมานแก้วนี่ถ้าบรรดาญาโยจะถามว่ามันเผลอบ้างจะเป็นไรไหมก็ตอบว,ว่าไม่เป็นไรเรื่องการเผลอพลังไปขอธรรมดาพวกมันชิน ถ้ามันเผลอไปแล้วก็ขอเขมาโทษแต่พระเจ้าเสียตั้งใจใหม่เอรเราจะไม่ยอมเผลอแต่ใหม่ๆม,มันก็เผลอไม่ได้เป็นของธรรมดาเมืม่อทำบ่อยๆมันก็เกิดอาการชินทีเราก็มานั่งนึกถึงความจริงตามที่พระเจ้าสอนธรรมดาญาตโยมพริษััเนี่์มีกำไรม,มากถ้มีโอกาส ทำบุญทางกุศลมากมีโอกาสได้ฟังเทศมากไม่รู้ประการความเป็นจริงความเป็นจริงมากแล้วก็มานั่งนึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันดีไหมโอกาสดื่มน้ํานะก็ดูความเป็นมนุษย์ของเราไม่ต้องไปดูของเขา โดยมากคนมักคนเรามักจะดูของคนอื่นคิดว่าคนอื่นเขามีความสุขแล้วก็ดูเราเองก็แล้วกันถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุขถ้าเรามีความทุกข์เขาก็มีความทุกข์ก็นึกถึงกฎธรรมดาว่าคนเราทุกคนเกิดมาต้องแก่ไหมความแก่มาเป็นสุขหรือความแก่มาเป็นทุกข์ ก็ต้องตอบได้แน่นอนความแก่เป็นทุกข์การคล่องตัวไม่มีหูวฝ้าตาฟางฟันก็ไม่ดีเรื่องเลี้ยวแรงก็หมดไปปัญญาก็ทิุลง <c oughs> การไม่มีการคล่องตัวมาเป็นทุกข์เขาที่เคยทําเองได้ก็ทําไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไะแรงมันไม่มีต้องศัยคนอื่นเขาให้การยืมคนอง่ขยืมอจมูกนอืก็หายใจเป็นของไม่ดี อาการที่สองความปวดไข้ไ <man> ม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตอบได้ว่าความปวดไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์อาการที่สามการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบว่าการพัดพลาดจากของรักของชอบใจมันเป็นทุกข์อาการที่สี่ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขก็เป็นทุกข์ก็ต้องตอบประมาณเป็นทุกข์ การที่ห้าจะถามว่าความตายจะเข้ามาถึงไม่เป็นความสุขหรือความทุกข์อย่าลืมว่าคนจะตายจะมีทุกขเวทนาม,มากมันต้องเจ็บปวดจนทนไม่ไหวจริงๆมันยึงจะตายไม่ใช่ตายแบบเฉยๆถ้าตายแบบว่าใจวายเฉยๆนั้นไม่เป็นไรเค่น้นสมองแตกเช่นอิดใหญ่ในสมองแตกปูกปักย่างนี้ไม่เป็นไรมันไม่มีเวทนาม,มาก แต่ไม่อย่างนั้นตายตามปกติคนเราจะต้องตายก็มีทุกขเวทนาอย่างหนักก็นั่งค่อยคนุนโดยดีว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์อย่างนี้แต่คนเกิดอีกไหมถ้าเป็นคนที่จจหลายก็คิดว่าเราไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปเพราะมันมีแต่ความทุกข์ถ้าเราหันไปดูนางฟ้าอย่างสาติกีเทวิดาเธอมีความสุขมาก นี่ถ้าเราจะเป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างเราจะชอบใจไหมอันดับแรกก็ต้องขอตอบว่าต้อ,ตองขอตอบว่าชอบใจทั้งนี้เพราะอะไรทั้ทงนี้เพราะว่าเทวดานางฟ้ามีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ความแก่ก็ไม่มีความหิวก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีการเปลีป่นยนแปลงของชีวิตไม่มีร้อนมากเกินไปไม่มีหนาวเกินไปเมียกายก็เย็นสบายเป็นสุข ร่างกายก็ไม่หิวไม่ขอไม่อ้วนมีการทรงตัวจะไปไหนก็มีความสบายนึกปั๊บถึงปุ๊บไม่ต้องใช้ยานผาหนะไปได้แบบสบายระบ,บายดีไหมเขาต้องตอบว่าดีไหมตั้งขอขอตอบว่าอยู่ได้ไม่นาน หมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่กลับมาทุก์ใหม่ดีไม่ดีก็ไหลลงมาใบาพงสนรกไปพระบาปที่ค้างๆไว้ดินแดนที่ดีที่สุดคืออะไรคือนิพพานการไปนิพพานเป็นของดีเราจะไปได้ยังไงในเมื่อเรานึกถึงความตายสองนึกถึงว่าใจสนาคม ยอมรับตำถ้าสาม่สินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามาได้ครึ่งทางของวันิีาผ่านแล้วการจะประสิภธิาอีกก็เปไปขอไม่หนักใช้กําลังใจเบาๆคิดว่ามนุษย์สโลก,ก็ดีเทวโลก,ก็ดีพเมโลก,ก็ดีเป็นดินแดนที่ไม่สิ่งความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเราต้องการจุดเดียวคือนวัณิกา หลังจากนั้นกระทำจิตจะเป็นสังขารุปเปลขาญยานคือวางเฉยต่อโลกทั้งสามเมื่อเจอโลกเจวโลกสมงโลกเราไม่ต้องการเฉยใหม่โลกมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของโลกคนในโลกจะเป็นยังไงก็เรื่องของคนเป็นกฎของเป็นกฎของธรรมดาเราก็เฉยต่อไปในเมื่อความตายคือจุติจะเข้ามาถึงเราเราก็เฉยคิดว่า ถ้าจุติเจ้าที่นี้แล้วเราก็จะไปไนิพพานเพียงเท่านี้บรรดาจะพุทธบริษัททุกท่านเพียงเท่านี้ทุกท่านถ้าจะต,ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความศสุขสวัสดิพพัฒนามงคลสมบ,นบนูรณ์ผลจงมีแต่บรรดาเจ้พุทธศาสนิชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี